เพื่อนๆครับวันนี้จะพามาซ่อม power amp ในรถยนต์นะครับเพื่อนๆนี่หน้าตาเขาจะเป็นอย่างนี้นะครับ มาดู สองพันห้าร้อย วัตต์ว่างั้นนะครับ อันนี้คือรุ่นของเขาครับ อาการก็คือ มันไม่ดังนั่นเลยครับแต่เวลาเราต่อไฟ สิบสอง โวลต์เข้าไปแล้วมันโหลดโหลดก็ต้องรีบปิดมาทำการตรวจเช็คอ่าเดี๋ยว จะขันน็อตออกหมดทุกตัวที่ที่ยึดกับเฟียดไว้นี่กับแท่นนี่ เราจะมาวัดดูนะครับเพื่อนๆต้องถอดน็อตออกทุกตัวแล้วก็มาเบื้องต้นมาวิเคราะห์ดูก่อนว่าฝั่ง ภาคไฟเสียหรือว่าภาคขยายเสีย power ในรถยนต์เป็นอะไรที่ทำยากนะครับตัวนี้เป็น CLAS-D ด้วย หนึ่งยากแล้วมันแคบสองอุปกรณ์ก็เล็กลงเขาใส่เป็นตัวชิปตัวอะไรมา ก็ถือว่ายากครับคนที่เขาทำประจำก็ จะทำง่ายอยู่นะอันนี้ก็ไม่ได้ทำทุกวันหรอกครับ แต่ถ้ามีงานมาเราก็ทำเพราะว่ามันเป็น เครื่องเสียงอิเล็กทรอนิกส์ถ้าถอดมาก็ทำ นี่ครับต้องขันน็อตออกให้หมดก่อน พอเราขันน็อตออกหมดแล้วนะครับเพื่อนๆตัวนี้ก็ขันออกนะสไลด์ออกไปอย่างนี้นะครับเพื่อนๆสไลด์ออกไปเลย สไลด์ออกไปเลยตืด ตืด ตืดตืดโอเค เบื้องต้นก็มาสังเกต ด้วยสายตาก่อนนะครับเพื่อนๆว่ามันมีรอยไหม้รอย ตรงไหนไหมครับ สังเกตด้วยตาก่อนนะครับเพื่อนๆมีรอยไหม้รอยแตกรอย หลุดรอยขาดอะไรตรงไหนไหม อ่านี่ไงนั่นไงครับเพื่อนๆมันคงไม่เสียพร้อมกันหรอกนะระหว่างฝั่ง ชุด ไฟเนี่ยภาคไฟเนี่ยกับภาคขยายอยู่ฝั่งซ้ายนะเห็นไหมมันแตกแล้ว มันแตกเห็นตัวแตกแล้วตัวนี้ก็แตกนะเพื่อนๆเห็นไหมนี่นี่เห็นไหม แตกเราเราก็รู้เลยว่าเสียอยู่ฝั่งนี้ ฝั่งนี้เขาใช้เบอร์อะไรเดี๋ยวจะพามาดูนะครับเพื่อนๆ เบอร์ที่เขาใช้คือ ไอ อาร์ เอฟ หกสี่ศูนย์ เอ็น นะครับเพื่อนๆมีทั้งหมด สิบหกตัว ฝั่งนี้แปด ฝั่งนี้แปดถอดออกหมดเลยนะครับเพื่อนๆวิธีการตรวจซ่อมถอดออกหมดหมดแล้วก็ แล้วก็ปล่อยไฟเข้าภาคจ่ายไฟ แล้วก็ทำให้ชุดไฟทำงานก่อนแล้วค่อยเอาเฟสเข้าไปใส่จะมีกระบวนการขั้นตอนนะครับเพื่อนๆวิธีถอดของผมนะครับเพื่อนๆไม่ไม่ต้องใช้ตัวดูดนะครับถ้ามี ลักษณะว่าอุปกรณ์มีสามขาที่อยู่ขาติดๆกันอย่างนี้แล้วก็บัดกรี ตะกั่วเข้าไปสักหน่อยแล้วก็นี่ไงเพื่อนๆนี่นี่ นี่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 ให้มันร้อนทุกขาแล้วก็ดึงออกมาเลยนะเพื่อนๆนะตัวที่หนึ่งอ่าตัวที่สองทำไปจนครบสิบหกตัวนะครับเพื่อนๆง่ายไหมครับเพื่อนๆง่ายไหมบัดกรีตะกั่วเข้าไปสักหน่อยให้มันร้อน นี่ประมาณนี้เพื่อนๆนะ ต้องให้ความร้อนมันถึงนะครับไม่งั้นปริ้นมันจะลอกนะครับเพื่อนๆทำไปเรื่อยๆจนครบสิบหกตัวนะครับเพื่อนๆแล้วก็มาดูดให้มันเป็นรูทุกรูนะเพื่อนๆ เผื่อว่าเราจะใส่อุปกรณ์เข้าไปง่ายๆดูดเป็นรูแล้วแล้วทุกรูแล้ว ฝั่งนี้ก็ดูดหมดทุกรูแล้ว ก็เอา ปลาย ของมิเตอร์แหลมๆจิ้มดูก่อนนะครับว่าโอเคมันมีรูแล้ว นี่บางตัวมันไม่ค่อยเป็นรูนะครับมันหลอกเรา เราก็จะมาดูดให้มันครบทุกรู ทำให้เป็นรูทุกรูแล้วล้างนะครับเพื่อนๆล้างให้สะอาดก่อนนะ ล้างให้สะอาดเลย ใช้ทินเนอร์ล้างอืม ล้างแล้วแล้วก็มาตรวจดูด้วยว่า ระหว่างขาตะกั่วลาดไหมมันลาด ช็อตหากันไหม ถ้าผ่านแล้วก็อ่าโอเค ไม่มีลาดถึงกัน แล้วก็ข้างบนนี้ก็ล่างล้างด้วยนะครับโอ้ เอาเอาเอาล้าง ครับ เราจะมาทดสอบไฟกันนะเพื่อนๆนะอันนี้เอาไว้ในท่านี้ ทดสอบว่ามันจะเสียแต่ ภาคขยายที่เราถอดออกไปหรือไม่หรือเปล่าหรือว่าภาคจ่ายไฟเสียด้วยเบื้องต้นเราก็จะ วัดรอไว้เลยนะเพื่อนๆนี่ไฟบวกไฟลบแต่เรายังไม่ปล่อยไฟเข้ายังรีโมทไฟรีโมทยังไม่ปล่อยนะครับ เราจะปิดไว้ก่อนนะ เราจะปิดไว้ก่อน จะปล่อยไฟดู สิบสองโวลต์ก่อนแต่หม้อแปลงตัวนี้รู้สึกผมจะใช้หม้อแปลงทดสอบนะครับหม้อแปลงห้าแอมป์ มันเป็นหม้อ มันออกจ่ายทีทีโวลต์ถ้ามันถ้ามันช็อตมันโหลดก็คงต่ำกว่าสิบสองต่ำกว่าสิบเอ็ดนะครับเปิดสวิตช์ชึก อ่าสิบสี่จุด ห้าหนึ่งอ้าวไหนจะปล่อย ทีนี้ทีนี้ ทีนี้จะเปิดสวิตช์นะเพื่อนๆนะ พอเราเปิดสวิตช์ปั๊บถ้าตัวนี้มัน ผิดปกติหรือมันโหลด มันก็จะ ไฟก็จะลดลง แบบต่ำกว่าสิบเลยถ้ามันโหลดนะ แล้วก็ จะวัดไฟควบคู่กันไป วัดควบคู่ยังไง จะได้เห็นหลายๆมุมนะเพื่อนๆนะ มองเห็นหรือเปล่าไม่รู้ จะเปิดสวิตช์นะเพื่อนๆนะสวิตช์รีโมท เป็นคำสั่งไฟที่เข้าไป สั่งให้วงจรทำงานแล้วก็จะวัดไฟจุดนี้ด้วยนะเพื่อนๆนะจุดที่มันไปเลี้ยงวงจรไฟบวกลบนี่ เปิดสวิตช์ชึกโหลดไหม ไม่โหลดนะเดี๋ยวก็วัดไฟว่ามีไหม โหลดนิดหน่อยถือว่าโหลดปกติครับ พอเรารู้ว่าไฟไม่โหลดนะครับไฟสิบสี่โวลต์ ขยับนิดหน่อยแสดงว่าไม่มีอะไรช็อตอยู่ในส่วน อยู่ในส่วนภาคไฟ เราก็มาวัดไฟที่จ่ายไปเลี้ยงวงจร กี่โวลต์มาดูกันนะครับผมตั้งสองร้อยห้าสิบนะเพื่อนๆนะ วัดไฟบวกก่อนโอ้ขึ้นเอาตีไปประมาณเจ็ดสิบโวลต์นะครับ <coughs> เจ็ดสิบห้าโวลต์เอา บวกลบเจ็ดสิบห้าโวลต์ไฟบวกเจ็ดสิบห้าเอาไฟลบมีไหมโอ้นี่เขียนผิดนะครับขออภัยนี่ มันเป็นไฟลบมันอาจจะเขียนบวก เออมีโอเค ต่อไป ต่อไป เรามาเช็ค เฟส ไม่ไม่ใช่เพื่อนๆขออภัย มาเช็ค R ตัวที่เข้าขาเกตเนี่ยนะเพื่อนๆขาเกตก็คือขานี้นะ จะอยู่ฝั่งซ้ายมือนี่ นี่นะ นี่นะ มันอยู่อย่างนี้ก็เป็นขาฝั่งนี้เช็คทุกตัวเลยนะครับมันจะเป็น R ประมาณสามสิบโอห์มไม่ประมาณหรอกครับอยู่สามสิบโอห์มมันแหละ ว่าขาดกี่ตัว ตัวนี้ไม่ขาด อันนี้ขาเกตตัวนี้ไม่ขาด ตัวนี้ขาดเช็คไปทุกตัวนะครับเพื่อนๆอ่าเดี๋ยวจะมารายงานให้ฟังตัวนี้ขาดนี่เห็นไหมเพื่อนนี่เพราะว่าขาดเกิดจากมันระเบิดมันช็อตอย่างรุนแรงนะเพื่อนๆนะฝั่งฝั่งนี้ด้วยฝั่งนี้ด้วยเช็คทุกตัวนะครับนี่เป็นขั้นตอนนะครับเพื่อนๆ สรุปว่า R ที่อยู่ขาเกตทั้ง สิบหกตัวเนี่ยฝั่งซ้ายนี้ก็แปดฝั่งขวานี้ก็แปดตัวเนี่ย ขาดไปสามตัวนะเพื่อนๆนะแต่เฟสยังไม่วัดเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังขาดไปสามตัวตัวเล็กๆเล็กเล็กไหมเพื่อนๆไอ้ปลายหัวแรงไอ้ปลาย ปลายมิเตอร์เนี่ยมิเตอร์ปลายเข็มเนี่ยว่าเล็กแล้วเนี่ย มันก็สูสีหรือใหญ่กว่านิดหน่อยนะเพื่อนๆนะแล้วเราจะไปหามาจากไหนสามสิบโอห์มตัวเล็กๆอย่างนี้ เอาตัวใหญ่ก็ได้นะเพื่อนๆนะตัวใหญ่ก็ได้แต่มันจะ มันแต่ตัวนี้คงสั่งหายากนะเขาเอามาขายหรือเปล่าไม่รู้นะ เออเอาเราจะใส่ตัวนี้นะเพื่อนๆนะ <coughs> สามสิบโอห์มเราหมดผมก็จะเอาสิบห้าโอห์ม เสร็จไอ้ครึ่งวัตต์เนี่ยสิบห้าโอห์มเนี่ยมาต่อ อนุกรมกันให้ได้สามสิบ ให้ได้สามสิบโอห์ม คงใช้หกตัวนะ ถ้ามีตัวเล็กกว่านี้ก็ดีตัวใหญ่ มันไม่มีก็ต้องใช้ตัวใหญ่อย่างนี้แหละครับเพื่อนๆหาวิธีใส่ หาวิธีใส่นะ บิดใส่กันอย่างนี้เนี่ยตัวที่หนึ่งเนี่ยตัวที่สองเนี่ยตัวที่สามเนี่ย หนึ่งตัวต่อสองตัวนะเพื่อนๆนะถามว่ามันจะได้ไหมได้ครับถ้าอย่างปกติมันก็ดังนั่นแหละครับนี่ไงครับเพื่อนๆก่อนที่เราจะ ใส่เฟสเราต้องมาวัดดูก่อนนะเพื่อนๆนะ <coughs> วัดดูตรงตำแหน่งที่ขาเกต ขาเกต ว่า มันมีไฟออกมาห้าหกโวลต์ไหม เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะมาวัดดูนะเพื่อนๆนะ ตอนนี้คือไฟไฟเข้าเครื่องแล้วนะ เดี๋ยวจะเปิดสวิตช์ก่อนนะ จะเปิดจึ๊กอ่า เปิดสวิตช์รีโมทจึ๊ก นี่ไฟตรงนี้ติดแล้วเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยติดแล้ว ติดแล้วอ่าโอเค ผมจะมาวัดดูว่า ว่าขา กาวกาวเอาตรงไหนเอากาวเอาตรงเจ็ดแปดเอาฝั่งนี้ก่อนนะเพื่อนๆนะเจ็ดแปดศูนย์ห้าเนี่ยขากลางเนี่ย ขากลางคือแท่นตัวนี้เนี่ยเราจะมาวัดเนี่ย ขาเกตคืออยู่ฝั่งนี้เนี่ยไม่มีเลยนะเพื่อนๆนะไม่มีนะนี่คือเป็นสาเหตุที่ทำให้มันช็อตนะครับเพื่อนๆ ถ้าใส่เฟสเข้าไปดูนี้ก็ระเบิดเลยต้องให้มันมีไฟ ห้าถึงหก โวลต์นะครับเท่าที่เคยซ่อมนะครับอันนี้อธิบายตามหน้างานจริงครับเพื่อนๆช่างท่านอื่นอาจจะใช้ อะไรเครื่องมืออะไรไฮเทคกว่านี้ไม่ว่ากันนะครับอันนี้ผม ทำวิธีนี้เป็นวิธีของผมที่ทำตามหน้างานจริง ผมจะวัดแบบนี้ ฝั่งนี้เป็นยังไง ฝั่งนี้ก็ไม่มี เออฝั่งนี้มีนะเพื่อนๆนะ ฝั่งนี้มี ฝั่งนี้มี แล้วเราถ้าฝั่งนี้มีฝั่งนี้ไม่มีเราก็ต้องมาเช็คไฟ เจ็ดแปดตัวนี้เป็น ไอ ซี เจ็ดแปดศูนย์ห้านะครับตัวเล็กๆตัวนี้ที่เอานี่ มาวัด ขาหนึ่งมันต้องมีไฟประมาณเกินห้าโวลต์ไม่มี เกินห้าโวลต์ก็คือสิบโวลต์ก็จะจ่าย เจ็ดแปด เอ็ม ศูนย์ห้า ก็จ่ายออกมาห้าโวลต์คือขาขอบขวาสุดนี่ที่ผมจิ้มอยู่เนี่ยนะเพื่อนๆนั่นไม่มี ไม่มีเราต้องหาสาเหตุ ไม่มีเราต้องหาสาเหตุว่ามันทำไมไม่มี เดี๋ยวเรามาวัดดูฝั่งนี้มีไหม ตรง ไอ ซี เจ็ดแปดศูนย์ห้าเนี่ย อ้าวทางเข้ามีนะครับสิบกว่าโวลต์ทางออกห้าโวลต์ไหม โอเค สี่โวลต์กว่าห้าโวลต์แล้วครับมิเตอร์แก่ไปแข็งไปนิดนึง เราต้องหาสาเหตุทำไมไม่มีไฟ ทำไมไม่มีไฟห้าโวลต์มาจ่ายให้ฝั่งนี้ ไฟมันเอามาจากไหนเดี๋ยวปิดสวิตช์ก่อนนะเพื่อนๆนะมันจะระเบิดตึ้มตั้ม <coughs> เท่าที่เคยเจอนะเพื่อนๆนะ เท่าที่เคยเจอนะไฟห้าโวลต์ ไม่ว่าจะฝั่งนี้หรือฝั่งนี้ เขาจะมา จากขดลวดตัวนี้นะเพื่อนๆนะ มันจะต่อลอดหน้าลอดหลังมายังไงไม่รู้นะไอไอไอ แท่นนี้ที่เคยซ่อมนะไอไอบอร์ดทรงนี้ที่เคยซ่อมออกจาก จากไอ้นี่แหละไอ้มัดข้าวต้มตรงนี้ละใครจะเรียกยังไงก็ช่างผมจะเรียกขดลวดมัดข้าวต้มนี่แหละมันจะลอดหน้าลอดหลังขึ้นมามาโผล่ตรงนี้นะเป็น เอ ซี มาโผล่ตรงไดโอดตรงนี้แล้วก็ผ่านไดโอดตรงนี้มาเป็น ดี ซี ตรงนี้แล้วฝั่งนี้เหมือนกันนะเพื่อนๆนะฝั่งนี้ก็ ฝั่งนี้ก็จาก นี่แหละมาถึงมันจะมาโผล่ตรง เอ ซี ที่ผลิตไฟมาจะมา มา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 โผล่ตรงนี่ไดโอดตรงนี้นะเพื่อนๆนะ เห็นหรือเปล่าเนาะเดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆนะเพื่อนๆ มันจะโผล่มาตรงนี้นะครับเพื่อนๆประมาณสิบ สามโวลต์สิบสองโวลต์ประมาณนี้แหละก็ ก็มาออกเป็น เอ เอ ดี ซี นี่สิบสอง สิบสามโวลต์นะเพื่อนๆนะแล้วก็มาจ่ายให้ เจ็ดแปดศูนย์ห้าเนี่ยเข้ามาขาหนึ่งแล้วออกขาสามแต่ไฟมันไม่มีเราจะไล่ย้อนกลับไปนะเพื่อนๆนะ เท่าที่เคยเจอเนี่ยขดลวดมันชอบขาดนะครับโดนกาวโดนอะไรของมันไม่รู้นะ ฝั่งนี้ก็น่าจะเป็นขดนี้นะเพื่อนๆนะ ฝั่งนี้ แล้วฝั่งนี้ล่ะ นี่นี่ มันจะมี นี่นี่เราต้องไล่อย่างนี้นะเพื่อนๆนะเราอยากรู้ว่ามันใช่ไหม เราต้องไล่วัดวัดโอห์มดูว่ามันเป็นขดของมันไหมแล้วก็วัดฝั่ง วัดไดโอดอย่างเงี้ย ตรงไดโอดตรงนี้ จิ้มมาข้ามมาตรงนี้เลย ข้ามมาหาตรงขดลวดเลยถือว่าเป็นวัดโอห์มนะเพื่อนๆนะ วัดโอห์มนะตัวนี้ตั้งคูณหนึ่ง ปึ๊บถ้ามันเป็นขดเดียวกันก็แสดงว่ามันมาตรงนี้ ปึ๊บนั่นไงขดเดียวกันแล้วทำไมมันไม่จ่ายไฟล่ะครับเพื่อนๆหรือมันขาดหรือเปล่านะเดี๋ยวจะ ดู นั่นไงเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ยขาดจริงๆด้วยเนี่ย นี่โอ้ขาดขาดเดี๋ยวจะต่อดูนะเพื่อนๆนะแล้วไฟมันจะจ่ายตรงนี้ไม่เคยเจอนะครับนี่นี่เคยเจอนะเพื่อนๆเดี๋ยวจะต่อสาย ขดลวดตรงนี้ต่อลงไปจุดนี้แล้วไฟตรงนี้จ่ายไหมนี่คือสาเหตุที่ทำให้มันเสียมันระเบิดนะก็เหตุผลก็ เชื่อได้ว่าเกิดจากตรงนี้เพราะว่าฝั่งนี้เสีย ไอไออาขาดไปสามตัวเพราะระเบิดอยู่ฝั่งนี้นะเพื่อนๆนะเดี๋ยวจะต่อสายลองดูก่อนว่าไฟจะจ่ายมาไหม มาดูกันนะครับเพื่อนๆตรงนี้ต่อเข้าไปแล้ว ต่อเข้าไปแล้วเพราะตัวลายตัวนี้มันก็มาเชื่อมมาหาไดโอด เนี่ยมาโผล่ตรงนี้นะเพื่อนๆนะ มาโผล่ตรงนี้นะ แล้วจะมาวัดไฟดู อ่ามาวัดไฟดูนะเพื่อนๆนะ กาวก็จับตรงขากลางของเจ็ดแปดศูนย์ห้าตัวนี้นะขากลางก็คือขาแท่นติดแท่นนี่นะ มันก็เชื่อมมาหาขากลางนะเพื่อนๆนะ เอาวัดไฟทางเข้าก่อนวัดไดโอดก่อนก็ได้เพราะมันเป็นลายเดียวกัน นั่นเห็นไหมเพื่อนๆ ขึ้นอยู่ถ้าตีไปก็สิบสอง สิบสองโวลต์นั่นแหละมิเตอร์มันแข็ง อ่าเดี๋ยวเราวัดทางออกนะห้าโวลต์มีไหม อ่าห้าโวลต์มีนะครับอ่าเดี๋ยววัดขาเกต นี่อ่านั่นนั่นไงเพื่อนๆมีมีแล้วห้าโวลต์กว่านะเพื่อนๆนะ ห้าโวลต์กว่าอ่ามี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 ถ้ามีมีด้วยกันนะครับมันต่อขนานกัน ถ้าฝั่งนี้มีฝั่งนี้ก็มีโอเคมีนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวจะลองเอา R มาใส่ดูทีนี้แล้วจะใส่เฟสเข้าไปไม่รู้ว่าเฟสเสียกี่ตัวเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับเพื่อนๆ R ก็ต่อตรงนี้เข้าไปแทน เฟสทั้งหมดมีสิบหกตัวนะครับเพื่อนๆเสียไปสิบเอ็ดตัว เหลือห้าตัว ถือว่าเสียไปเยอะนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวจะหามาเปลี่ยนลองดู มาดูในส่วนนี้นะครับเพื่อนๆ R ตัวนี้เป็นสามสิบโอห์ม ตอนแรกนึกว่าขาดไปสามตัว จริงๆแล้วก็ตัวนี้จะยืดค่าเป็นสามสิบสามโอห์ม จากสามสิบยืดไปเป็นสามสิบสาม ก็เลยจัดการเปลี่ยนเลย ก็ต่อ อนุกรมสิบห้า สองตัว อนุกรมก็เป็นสามสิบโอห์ม เดี๋ยวหา อะไร ไอ อาร์ เอฟ หกสี่ศูนย์ เนี่ยกำลังหาอยู่นะครับ มาใส่ ว่ามันจะจบไหมมาดูกันนะครับ มันเป็นอะไรที่ทำยากอยู่นะครับ ผมก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่หรอกไอ้พวก power รถยนต์เนี่ย แต่มันเป็นงานก็ต้องทำ มาต่อนะเพื่อนๆนะ ไอ อาร์ เอฟ หกสี่ศูนย์ นี่ทั้งสิบหกตัวเนี่ยฝั่งละแปดฝั่งนี้แปดฝั่งนี้แปด ใส่เข้าไปแล้วนะเพื่อนๆนะ การใส่นี้มันก็ไม่ยากหรอกก็ใส่เข้าไปแล้ว R R สามสิบโอห์มนี่ สามสิบโอห์มไอตัวเล็กๆนี่ตอนแรกมาเสียสามตัวมันเสียสี่ตัวนะเพื่อนๆนะ ก็คือเอา อาร์ สิบห้า โอห์มมาต่ออนุกรมกันใส่เข้าไปเลย เดี๋ยวใส่ปลอกเข้าไปสักหน่อยนะครับเพื่อนๆ ปลอกเข้าไปก่อนเออสวมเข้าไป ให้มันมีสีสันหน่อย ใส่เข้าไปครบทั้งสี่ตัวแล้วนะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะเอา เครื่องเป่าลมร้อนมันเป่าสักหน่อยนะ เป่าให้มัน เป่าให้มันหดเข้าไป มันจะได้ดูสวยๆหน่อย เห็นไหมเพื่อน ปื๊ดหดแล้วนะหดแล้วนะปื๊ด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 อ่ะตัวนี้ก็เป่าด้วย มันจะได้ดูดีหน่อยนะดูดีมีฐานะเออเอา เป่าเข้าไปหน่อยกันมันหลุดด้วยเพราะมันเปื่อยอาตัวนี้มันเปื่อยนะเพื่อนๆนะ มันไม่แนบอยู่เหมือนเดิมแล้วก็ทำไปให้มันสวยงาม นะครับ ใส่เข้าไปแล้วบัดกรีเรียบร้อยนะเพื่อนๆนะจะพามาลองนะเพื่อนๆนะ ต่อนะครับเพื่อนๆอันนี้คือฝั่งเฟสฝั่งที่เราใส่นะครับเพื่อนๆแปดตัวนะ ฝั่งไฟบวกฝั่งไฟลบนะเราใส่เข้าไปแล้ว เรียบร้อยตรวจสอบความเรียบร้อย ดีแล้วจะเปิดสวิตช์นะเพื่อนๆ สวิตช์เราจะ วัดไฟรอเลยนะไฟสิบสองโวลต์นะถ้ามันโหลดนะ ถ้ามันโหลดเราก็จะรีบปิดเลยเผื่อมีอะไรช็อตตุ้มตาม นะเดี๋ยวเบื้องต้นเราก็จะเปิดยังไม่เปิดสวิตช์รีโมทนะครับสวิตช์รีโมทคือตัวนี้นะครับเพื่อนๆนี่ ช่างเขาจะรู้ดีแล้วก็มาต่อพ่วงใส่ตรงนี้ เผื่อว่าควบคุมอยู่ตรงนี้ ตอนแรกไฟสิบสองโวลต์ก็มาแช่รออยู่ตรงนี้แหละครับ
ได้ไง
อ่าเดี๋ยวเปิด
ฉันไม่หิว
สวิตช์ก่อน ชึก นั่นเห็นไหมเพื่อนๆไฟสิบสองโวลต์ขึ้นรอแล้วเรายังไม่เปิดรีโมทนะครับ <coughs> แล้วเวลา เครื่องทำงานผมไม่ได้เอาเพลงลองนะครับลองก็คงไม่รู้เรื่องผมจะแตะแค่สัญญาณนะครับอันนี้ลำโพงที่ทดสอบนะแล้วก็พ่วงใส่ลำโพงสิบสองนิ้วอีกในตู้ซับ ถ้ามันดังก็ถือว่าจบคลิปนะครับเพื่อนๆแบบไม่ได้ลาได้กล่าวนะ อันนี้เหลือเปิดสัญญาณไฟ แล้วก็จะเปิดสวิตช์ตรงนี้แล้วก็มาดูตรงนี้นะครับว่าไฟ ชึบอ่าขึ้นมาแล้วไฟเปลี่ยนสถานะไหม ตืดตืดอ่าเปลี่ยนแล้วครับ เสียงดังฮึมนิดหน่อยอ่าไฟพร้อมจะแตะสัญญาณเลยนะเพื่อนๆนะแล้วก็ดูลำโพงกับ มิเตอร์ไปด้วยกันเลย ลำโพงตัวนี้มันจะกระเด้งไหม โอ้ย